สวัสดีครับ SEAYA ภูกระดึง อี พี สาม วันนี้เรามาดูเส้นทางขาลงภูกระดึงกันบ้างครับ เส้นทางยากหรือง่าย ขาขึ้นหรือขาลงเหนื่อยกว่ากันไปชมกันครับ
ตรงนี้คือบรรยากาศ ที่ เขาเอาสัมภาระมาฝากนะครับ ก็ กำหนดการรับสัมภาระก็ประมาณหกโมงถึงหกโมงครึ่งนะครับ มาตรงอาคารรับจ่ายเต็นท์เนาะตรงนี้ ก็จะมีนักท่องเที่ยวที่จะลงวันนี้ ก็เอาของมากองไว้ตรงนี้เลย ขาลงเดี๋ยวเราซื้อห้าใบนะครับ
ห้าใบเท่าไหร่นะ
ใบละห้าบาท ยี่สิบห้าบาท
ใครมีห้าบาทไหม
ตรงนี้เราต้องมาติดแท็กกันก่อนนะครับ ติดแท็กแล้วก็ขึ้นชั่ง
นี่เขามาชั่งน้ำหนักกันตรงนี้ ก็คือตรงที่เรามารับเต็นท์ตรงนั้นเราไปเอาแท็กก่อน แล้วก็ นี่ เขาบอกได้ประมาณเที่ยง เย่ โอ้ นี่เขายกของเรามาวางแล้ว ตุ๊บ ขอบคุณลูกหาบทุกคน
ผมครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่เราก็ได้ทางบัตรมา
ห้าใบหรือเปล่า
หนึ่งสอง สามสี่ห้าห้าใบพอดีนะครับ
โอเค
ก็สัมภาระของเราก็อยู่ตรงนี้นะ เช้านี้เรามากินที่ร้านทิพวรรณนะครับ ก็สั่ง ปาท่องโก๋ไปสิบหกตัว ตอนนี้ กระทะกำลังจะร้อนครับ ปาท่องโก๋กำลังจะต้องลงกระทะแล้ว
ว่าปาท่องโก๋ทอดใหม่ๆแล้วพุ่งตรงมาที่นี่เลยค่ะ
ทอดร้อนๆ
<laughs>
นะครับทุกท่าน
มันมากเกินไปอ่ะ
อืม อร่อยมาก
โอ้ยอร่อยเกินเหตุต้องถ่ายรูปเลย
ไม่ต้องไปกินร้านเชียงใหม่ละ
โอ้
สัมผัสนี้คือแบบ the best
อืม เฮ้ยอร่อยมากจริง
สัมผัสกรอบจัง
อร่อยมาก กรอบเลยยังมีเนื้อเนาะ อืม ร้านทิพวรรณนะคะ คุณป้าทอดสดๆเลย อร่อยมาก
อร่อยมาก
อุ๊ย อยากเหลือไปกินกับโจ๊กหนึ่งอันปาท่องโก๋สุดฟินทิพวรรณ
เฮ้ยหอมมาก
อืม
สุดจะฟิน
คนนี้ฟินเลย
เออ อร่อยทุกอย่างเลย ร้านทิพวรรณนะคะทุกคน
เพราะว่า ถ้าปาท่องโก๋เต้าหู้แล้ว
เรามาดูต้นเมเปิลกันครับ ต้นนี้น่าจะใหญ่สุดเท่าที่เห็นนะครับ ที่มันเป็นสีแดง เขาบอกว่ารอบนี้สีแดงเป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับ ถ้าอากาศหนาวมันก็จะเป็นสีแดง ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงห้าสิบเจ็ด นะครับ เกือบแปดโมงแล้ว เราจะออกเดินทางกันแล้ว
ใช่แต่ตอนนี้พร้อมมากเข้าห้องน้ำเรียบร้อยกินข้าวอิ่ม พร้อมลุย
มาดูว่า เราก็ตีเราออกแปดโมงแล้วกันเนาะ เราจะถึงข้างล่างกี่โมงนะ เดี๋ยวเราต้องเดินไปหลังแปนะครับ สามโล
แบบทางลาด
หลังจากเคารพธงชาติ
เดินลงค่ะ
เราก็ออกเดินกันเลยนะครับ ห้าชั่วโมงเราจะถึงไหม
ต้องถึงแหละ
ต้องถึงเนาะ เราอาจจะต้องแวะ
กิน
กินแป๊บเดียว แป๊บๆอะไรเงี้ย แล้วก็ออกเลย แล้วก็ค่อยไปสบายใจที่เจ๊กิมดีกว่านะ
เนาะ
เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีลงว่ายากกันหรือเปล่านะ ตอนนี้ถึงจุดที่ ต้นสนอยู่กลางทางที่เราเคยถ่ายรูปมาแล้วนะ
ถือว่าทำเวลาได้ดี ตอนนี้ประมาณ สองจุดสอง กิโล
อ่า
ใช้เวลา ยี่สิบเจ็ด นาที ผลจากการที่เดินอยู่บ้านเป็นประจำ
ใช่
ทำให้เดินทางเรียบชิล แต่พวกเราก็ไม่ได้ฟิตหนักขนาดแบบเวอร์มากเนาะ
ใช่
เดิน ห้า กิโล วันจันทร์ถึงศุกร์ แล้วก็สควอตวันละหนึ่งร้อย สี่วันพักหนึ่งวัน เราเห็นอนาคตของเราอยู่ใกล้ๆแล้ว
ถึงแล้วครับหลังแป
เฮ้ยเร็วนะ ประมาณ สี่สิบ นาที แล้วก็ถึงหลังแป๊บแล้ว
งั้นเดี๋ยว ไปสู้กับของจริงกัน นะ
เป็นกำลังใจพวกเราด้วยการกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง SEAYA ไปกันเลย
<laughs> ครั้งหนึ่งในชีวิตของพวกเรานะครับ
ครั้งหนึ่ง
ที่ได้มา
พิชิตภูกระดึง
เป็นผู้พิชิตภูกระดึง <laughs> ไปเดินลงกัน ตรงนี้เชิงเขา ห้าจุดสี่ กิโลนะ ที่เราจะต้องเดินลง มันน่าจะยากตอน ที่เดินลงนี่แหละ
นั่นน่ะดิไป
นะ เราดูว่าเราจะไหวกันแค่ไหนนะ
จับเราดีกว่า จับเราดีกว่า
ความรู้สึกเป็นไง ลง ค่อยๆลงนะ เราลงที่นี่ ประมาณ แปดโมงห้าสิบ
เราต้องย่อเข่า
ตรงนี้จะชันเลยนะครับ ตรงนี้
เธอลองถ่ายมาให้ดูดิ
ค่อยๆ นี่ดูครับ ดู
ดูซับ
<laughs> มันเกือบ เก้าสิบ องศาเลย ไป
แล้วไม้ถือไปยังไง
คือแบบนี้ แล้วข้างนี้จับราว นี่คือ บันไดด้านข้างนะครับ
มองแค่เท้าตัวเอง
เออโอเค
ถึงแล้ว อ่าค่อยๆลง
เฮ้ยแต่ดีกว่าตอนขึ้นนะ
ดีกว่าฮะ
หรือเปล่า หรือเรารู้แล้วเราไปมีภูมิคุ้มกันจากผาหล่มสัก หล่มสัก ของเกลียดซะเลย
ไปต่อครับอันนี้
เย้ อันนี้ที่กลัวที่สุดได้ผ่านไปแล้ว
ไม่ค่อยๆลงนะ
ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เราตอนขาขึ้นมาเรารู้สึกว่าเหนื่อยมาก
ใช่ แต่ลงน่าจะ
แต่ขาลงน่าจะสบายสบาย
โอเค ไปใช้ไฟหา
อืมนี่ลูกหาบหาบลงครับ เรานี่เอาตัวเองยังจะไม่ไหวนะ <laughs> ตอนนี้เราพักกันที่ซำแคร่นะครับ
เจอซ้ำแรกหลังจากที่ลงมาจากหลังแป พักสักนิด นี่แต่ตอนนี้สนับขาต้องเข้าแล้ว
<laughs> สีต้องใส่สนับเข่าแล้ว
สนับขาเข้าแล้ว
อืม
มันลงอย่างเยอะๆแล้วมันแบบเสียวเข่า
อืม
ต้องเซฟเข่าไป
ไปครับ เราเดินมาประมาณสิบนาทีนะครับ เดินลง ถึงอีกซัมหนึ่งละ อันนี้ซัมอะไรเธอ
ตามปกโดนหรือเปล่าไม่ใช่
ซัมซัมกกโดนเหรอ เดี๋ยวลองไปดูป้ายนะว่าซัมอะไร <laughs> เราจำไม่ได้
ถูกถ่ายรูปได้
ซัมกกโดนนะ จุดนี้เรายังไม่แวะพักนะ เราไปแวะพักข้างล่าง
เพราะมันเร็วมากจากสิบนาที
ใช่ สิบนาทีได้ ขาลงจะปวดเข่านิดนึงนะ <laughs> สำหรับคนมีอายุ เฮ้ย ไม่ปวดเลยอ่ะ
ไม่ปวดเหมือนกัน เฮ้ยไม่ปวดเลย
มันต้องใช้เท้ายันลงนะ คนพื้นที่เขาบอกว่าจะปวดขาไปอีกเจ็ดวัน <laughs> เมื่อกี้คุยกับเขาดู ตรงนี้เราถึงซำกกไผ่นะครับ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงได้ จากซำข้างบนเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้แก้ไขนะครับ ตรงนี้ซำกกว่านะครับ ไป เดี๋ยวเราใกล้ถึงซำกอสางแล้วครับ ถึงซำกอสางแล้ว เดี๋ยวเราจะ พักกิน สีหน้าแดงมาก
เหรอ
ซำกอสางแล้ว
ดูหมูกระเทียม
ข้าวเที่ยงขาลงนะครับ ของซีเป็นหมูกระเทียม
ใช่ชิมไปหนึ่งคำแล้วกรุบกรอบอร่อยมาก
กรุบกรอบ อันนี้ก๋วยเตี๋ยว
อืม
เอ้า <laughs> สั่ง หมูกระเทียม
เวอร์เป็นลูกหาบอีก
มี พวกไอติมพวกน้ำแข็งใสนะช่วยได้
อันนี้ฟินมากๆอ่ะอยากกินอาหารขึ้น
ฟินนะ
มันสดชื่นมาก พอที่จะเดินต่อได้
กินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเดินต่อ
อร่อยมาก
หลังจากเราเติมพลังงานร้านลุงกลางนะครับ ก็ เดี๋ยวเราเดินกันต่อ
ไปอิ่มมากอร่อย
อิ่มมาก
แนะนำ หมดเกลี้ยงเกลี้ยงทุกอย่างแล้วก็ได้ชิมลูกนี้ด้วยนะ
<laughs> อ่ะมี
นี่
เขาเรียกว่า อะไรนะ
ลูกอะไรนะน้ำนม
น้ำนม
ก็นี่ขนาดกินผลไม้ไม่ได้ก็ยังพอกินได้ อร่อย
โอเคไปกัน
ไป อร่อยทุกอย่างไป ขอบคุณนะคะ ส้มค่ะ
พักนาน
สุดล่
แบ่งน้ำหนักตัวเองไม่ไหว
ส สภาพคนชวนนะคะ
อันนี้คือลูกหาบเขาหาบขึ้นนะครับ หลายคนเลย
รวมใจลูกหาบ
ใช่
เขาบอกว่าแบบพี่ยาก็ฝึกได้นะ
โอ้
เออ ให้ฝึกขึ้นเร็วขึ้นเลยให้ได้กล้ามเนื้อขาก่อน
<laughs> ต้องเดินขึ้นก่อน เออ แล้วค่อยสะพาย
แล้วก็ค่อยถือไม้ถือของ ไปเถอะแค่เอาตัวให้รอดก็ จะตุยเฮ้ยเธอซัมบอลแล้ว
เลิฟ
ไอ
Need some fun.
ซัมบอล
Oh my god เขาเล่นกันเองรู้เรื่องแล้ว
ตอนนี้เราถึงซำแฮกแล้วครับ กับซำแฮกแล้ว ตรงนี้น่าจะคึกคักที่สุดแล้วครับร้านค้า
เราน่าจะถึงกลุ่มสุดท้ายแล้วนะ
จำแหกแล้วค่ะ กิโลสุดท้ายค่ะลงแล้วจ้า
ครับ
แวะดูของฝากได้นะคะพี่จ๋าสิบบาทจากกระเป๋าผ้าจ้าสิบเอ็ดชิ้นร้อยได้นะคะ
สุดท้ายแล้ว
ใช่
กี่ชิ้นคะ
ชิ้นเดียวครับ เท่าไหร่ครับ
สิบห้าบาทจ้า
แตงโมเย็นๆ ครับ
ขอบคุณค่ะเออ
อืม
เป็นไง
อร่อย
โอ้
วันนี้เราลง ซำแฮกแล้วครับ
เย้ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไป สำหรับใครที่อยากมาแล้วไม่อยากเป็นสภาพแบบนี้นะครับ สามารถชม SEAYA Channel ดูได้นะครับ เราจะพาไปที่ภูกระดึ
ภูกระดึง
ง <laughs> ตรงนี้นะครับขาขึ้นนะครับ แนะนำให้ขึ้นทางปกตินะครับ ส่วนขาลงนะครับ แนะนำให้ลงตรงบันไดดีกว่านะครับ เพราะว่า น่าจะประหยัดแรงมากกว่านะครับ
ถ้าลงทางอย่างนี้มันเหมือนต้องเกร็งหน้าเท้ามันจะเจ็บนิ้วโป้งอะ
อืม
แต่ตอนขึ้นขึ้นอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่ามันไม่เจ็บเข่าเหมือนแบบลดแรงที่ยกเข่าไปบนบันไดอะเหมือนค่อยๆขึ้นเนาะ
ตอนนี้ ประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับ เราก็ ถึงข้างล่างกันแล้ว เดี๋ยวเราไปรับกระเป๋าแล้วก็ขึ้นรถไปที่ ร้านเจ้กิมนะครับ เพื่อไปขึ้นรถทัวร์ต่อ
ถึงแล้วทุกที
ขาขึ้นไม่เหนื่อยเท่าขาลงนะครับ
จริง โอ้ย
ลงมาถึงข้างล่างบ่ายครึ่งพอดี เหนื่อยไหม
เหนื่อย ขาลงเหนื่อยกว่าขาขึ้นนะ เกร็งเท้าอ่ะ
ใช่
อุ้ยคิดถึงทางลาบอ่ะ
เดี๋ยวเราไปเอากระเป๋า จ่ายตังค์แล้วก็รีบขึ้นรถ ไป
ไปเจ๊กิน
นี่ออกกันเลยครับ รถแดง ที่เรามาอยู่ตรงนั้น ฮะ ไงบ้างเกม
จะบอกว่าจิบจิบ เดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินหน้ากลับมาขึ้นอีก
อ้าวเดี๋ยวรอดูคนเดียวนะคนเดียวนะไม่เอาแล้ว
อ๋อ
ตรงนี้ครับเจ้กิมที่เรามารอขึ้นรถกันนะครับเจ้กิม มีเขาตรงนี้สวยมาก ตรงนี้ก็สะดวกสบายมาก มีที่อาบน้ำให้
ดีมากสบายมากๆถ้าไม่ได้อาบน้ำก่อนคือรถตายแน่นี่ขนาดอย่างนี้เหงื่อยังร้อยเลย
ตรงนี้ข้างในนะครับ ก็มีที่อาบน้ำให้ มีห้องน้ำนะครับ ที่นี่ก็นั่งได้เลย เอาเสื่อมาปูนอนได้ แล้วก็มีห้องอาบน้ำตรงนี้นะครับ
ขากลับรถทัวร์เลทไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับ พวกเราก็เลยได้ออกประมาณตอนสามโมงสี่สิบนาทีครับ ถึงที่บ้านก็ประมาณเที่ยงคืนกันเลย สำหรับทริปนี้นะครับ เป็นอีกประสบการณ์ที่พวกเราได้สัมผัส และรู้สึกชอบกับการเดินทางในครั้งนี้ครับ ใครอยากพูดคุยหรืออยากให้พวกเราพาไปเที่ยวที่ไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ คลิปถัดไปพวกเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้รอนะครับ เมื่อมีคลิปใหม่จะมีการแจ้งเตือนไปหาทุกคนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปของพวกเราครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ SEAYA แล้วเจอกัน